เมื่อไม่กี่วันมานี้ได้มีคลิปอินฟูชาวเขมร แจกเงินทหารเขมรที่จะมาประจำการชายแดนไทยกัมพูชา โดยในคลิปจะเป็นผู้หญิงเดินแจกเงินทหารคนละ 2,000 เรียล หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 16 บาท จริงดิ 16 บาทซื้อพริกน้ำปลายังไม่ได้เลย
หลังจากที่อินฟูท่านนี้ปล่อยคลิปได้ไม่นาน ก็มีชาวเน็ตทั้งไทยและกัมพูชามาคอมเมนต์กันมากมาย เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์กันบางส่วนนะ คอมเมนต์ช่วงแรกจะเป็นคอมเมนต์ชาวกัมพูชา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาฟังคอมเมนต์แรกกันเลย
คนนี้คอมเมนต์ว่า รักและเคารพพี่ยักษ์มาก ขอให้ครอบครัวพี่ยักษ์โชคดี และประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง
ส่วนคนนี้ได้กล่าวว่า เออ ให้กับมือโดยตรงอย่างนี้ ได้แน่100%เหมือนคนนี้กำลังจะบอกว่า ถ้าให้ผ่านรัฐบาลฮุน เงินอาจจะไม่ถึงมือทหารก็เป็นได้ แล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์นี้ ด้วยรูปภาพการแลกเปลี่ยนเงินตรา ว่า 1,000 เรียล เท่ากับ 8 บาท
ต่อมาได้กล่าวว่า พวกคุณทั้งสองช่างเก่งและจิตใจดี เราขอขอบคุณแทนทหารทุกนาย จิตใจดี 16 บาทเนี่ยเนาะ
ความคิดเห็นคนต่อมา พี่น้องเขมรของเราช่วยกันในยามลำบากมันดีมาก ความคิดเห็นคนต่อมา คนนี้เหมือนจะมาแซะนิดหน่อยนะเขาบอกว่า แจกอีกแล้ว คราวนี้เงินไทยคนละ100 บาทใช่ไหมฮ่าฮ่าฮ่า
ความคิดเห็นคนนี้ได้บอกว่า ขอบคุณหัวใจที่ลึกซึ้งและล้ำค่าของคุณ ฮ่าฮ่าฮ่ามันก็น่าจะล้ำค่ามากตั้ง 16 บาทแน่ ความคิดเห็นคนต่อมา นี่คือสิ่งที่พวกเขาทำเพื่อปกป้องประเทศชาติอย่างสุดหัวใจ
เออ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวเน็ตไทยกันดูบ้าง ว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้
ความคิดเห็นชาวไทยท่านแรก ได้เงินคนละ 16 บาทไทยดีใจกันมากเลยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมา ได้คนละกี่บาทกันจ้า ความคิดเห็นท่านต่อมา เอาไปซื้อเกลือกินนะ
ความคิดเห็นต่อมา ได้ถึงคนละ 20 บาทกันไหมไอ้ทิศความคิดเห็นต่อมา ก็ดียังซื้อมาม่าได้2ห่อฮ่าฮ่าฮ่าความคิดเห็นท่านต่อมา เออ นี่พวกคุณมารับเงินคนชรากันใช่ไหมฮ่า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 ความคิดเห็นท่านต่อมาทำไมเขาไม่โอนเข้าบัญชีเลยล่ะ มาแจกแบบนี้น่าเกลียดมาก ความคิดเห็นต่อมา ประชาชนของพวกคุณจนแทบไม่มีจะกินแล้ว แต่ผู้นำของพวกคุณนี่สิ รวยล้นฟ้า
ความคิดเห็นชาวไทยท่านต่อมา แม้จับชาวไร่ชาวนามาเป็นทหารดูไม่แมนเลยนะพวก ความคิดเห็นคนต่อมา แจกขี้คุณเซนไปเป็นขวัญกำลังใจ
ความคิดเห็นท่านต่อมา ขอถามหน่อยพวก ให้เงินแล้วจะไปซื้อของกินที่ไหนเล่า สนามรบครับ ไม่ใช่ตลาดนัด บ้าอิบหายเลย ความคิดเห็นท่านต่อมา แจกอาหารดีกว่าไหม พึ่งไทยไม่ได้แล้ว ความอดอยากมาแน่ พี่น้องเขมรเอ้ย
เอาละก็จบลงกันแล้วสำหรับความคิดเห็นของชาวเน็ตทั้งสองฝ่าย สำหรับท่านผู้ฟังมีความคิดเยี่ยงไร ก็สามารถออกความคิดเห็นได้ในช่องคอมเมนต์ สำหรับวันนี้แอดขอตัวบ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า